เศษผ้านะครับมีประโยชน์อย่างไรมั่งนะครับ ผ้านะครับเกิดจากการนำเอาเส้นใยหรือเส้นด้ายมาถักทอรวมกันนะครับ ออกมาเป็นผืนส่วนใหญ่ผ้าจะนิยมนำมาผลิตเป็นเครื่องนุ่งห่มนะครับเข้าของเครื่องใช้และอื่นๆอีกมากมายนะครับ หลังการตัดเย็บขึ้นรูปตามความต้องการแล้วนะครับ ผ้าที่เหลือจากการตัดเย็บนั้นนะจะถูกเรียกว่าเศษผ้าหรือเล้งนะครับ และคัดแยกนำมาทำงานประดิษฐ์ต่างๆนะครับ เช่นเปถักผ้าเศษผ้าเย็บวน ผ้าเช็ดเท้างานประดิษฐ์ประดอยเป็นต้นนะครับ เศษผ้านะครับอย่างนิยมมาใช้ในโรงงานอุตสาหกรรมอย่างกว้างขวางนะครับ เนื่องจากคุณสมบัติของผ้านะครับ สามารถซับน้ำได้ดีเนื้อนุ่ม จึงเหมาะสำหรับนำมาทำความสะอาดเครื่องจักรนะครับทำความสะอาดชิ้นงานหรืองานทำความสะอาดทั่วไปนะครับ และบางส่วนได้ถูกคัดแยกเพื่อจัดส่งให้กับโรงงานรีไซเคิลผ้านะครับ เพื่อนำเศษผ้ามาสิ่งต่างๆนะครับนำกลับมาใช้ประโยชน์ใหม่เป็นการลดขยะนะครับ อย่างมีประสิทธิภาพนั่นเองนะครับ การนำมาเศษผ้านำมาใช้ประโยชน์ในด้านการผลิตต่างๆนะครับ ช่วยลดต้นทุนการผลิต เนื่องจากเศษผ้ามีราคาถูกนะครับ จึงเป็นที่นิยมนำมาทำเป็นสิ่งประดิษฐ์ประดอยต่างๆนะครับ เช่นดอกไม้ เครื่องประดับที่คาดผมนะครับ เช่นตกแต่งในโคมไฟ สร้อยข้อมือถักเปีย สร้อยคอถักเปียใช้ตกแต่งสิ่งประดิษฐ์เป็นต้นนะครับ เศษผ้าเย็บวนเป็นอีกหนึ่งสิ่งประดิษฐ์จากเศษผ้านะครับ ที่สามารถทำได้ง่ายและมีการใช้งานในปริมาณที่มากนะครับ เศษผ้าเย็บวนคืออะไรนะครับ เศษผ้าเย็บวนคือการนำเศษผ้าขนาดเล็กมาเย็บรวมกันนะครับ เป็นรูปลักษณะความต้องการนะครับ โดยทั่วไปนะครับจะนิยมทำมาเป็นรูปสี่เหลี่ยมนะครับกำหนดขนาดและจำนวนผืนต่อกิโลกรัมนะครับ เช่นขนาด แปด นิ้วคูณแปด นิ้วจำนวน สิบสามต่อ สิบเจ็ด ผืนนะครับ ต่อกิโลกรัมนะครับ หรือขนาด สิบ นิ้วคูณสิบ นิ้วจำนวน เจ็ดถึงสิบ ผืนต่อกิโลกรัมนะครับ เศษผ้าในโรงงานอุตสาหกรรมนั้นนะครับ ส่วนใหญ่แล้วจะนิยมนำไปทำความสะอาดต่างๆนะครับ เช่นทำความสะอาดเครื่องจักรนะครับ หรือใช้ในงานทำความสะอาดอื่นๆนะครับ จึงมีการคัดแยกเศษผ้าดังกล่าวแล้วนะครับ